โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันแรกนะคะ ในการสนองพระดำริเจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณนะคะ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกนะคะ ในการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยวัดมหาวนารามนะคะ พระอารามหลวง ได้จัดทำข้าวกล่อง ห้าร้อย กล่อง น้ำขิง ห้าร้อย ขวด และน้ำดื่ม สองร้อย แพ็ค ไปแจกจ่ายตามสถานพยาบาล และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทั้งในอำเภอและต่างอำเภอ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ คณะสงฆ์อำเภอเมืองอุบลราชธานี ซึ่งนำโดยพระครูสารกิจโกศลค่ะ เจ้าอาวาสวัดมหาวนามวนารามนะคะ เป็นพระอารามหลวง เจ้าคณะอำเภอเมืองอุบลราชธานี พร้อมด้วยพระสังฆาธิการในเขตปกครองคณะสงฆ์อำเภอเมืองอุบลราชธานี ให้การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นนะคะ เพื่อจัดตั้งศูนย์พักคอยเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ สำหรับเป็นที่สำหรับกักตัวให้กับผู้เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ หรือว่า local quarantine นะคะ ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งอยู่ที่บ้านหมากหมากมี่นะคะ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ อ่า ก็เป็นภาพของข้าวกล่องรสพระธรรมอย่างแท้จริงนะคะ เพราะว่า พระอาจารย์ท่านนะคะ เป็นผู้ลงมือช่วยเหลือด้วยตนเองเลยนะคะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ